อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM ถ้าพูดถึงหมั่นโถ หลายคนต้องสัมผัสได้ถึงความขาวเนียน กัดเข้าไปรู้สึกได้ถึงความนุ่มเนื้อละเอียด แต่วันนี้เรามีไอเดียกับการทำหมั่นโถแบบใหม่ โดยเราจะขึ้นรูปเป็นครัวซองที่มีความแตกต่างจากหมั่นโถธรรมดา โดยการนึ่งและนำไปทอด เรียกว่าเป็นเมนูที่ทำกินก็อร่อย ทำขายก็เพิ่มมูลค่าได้อีกด้วย ซึ่งเทคนิคในการทำให้หมั่นโถมีเนื้อละเอียด นุ่มเบาสีขาวต้องขึ้นอยู่กับแป้งที่เลือกใช้ ต้องเป็นแป้งที่มีคุณภาพ อย่างแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งชนิดนี้ได้จากการโม่ข้าวสาลีชนิดอ่อน มีการลดขนาดของแป้งให้ละเอียดอย่างสม่ำเสมอ และคัดเลือกส่วนของแป้งที่มีปริมาณโปรตีนต่ำ เพื่อที่จะได้แป้งสาลีที่ดี มีคุณภาพ ทอดออกมาแล้วสีสวยในส่วนการทอดหมั่นโถครัวซองให้เหลืองสวย น้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันปาล์ม ซึ่งเหมาะสำหรับการทอดปริมาณน้ำมันในการทอด ควรใช้น้ำมันปริมาณครึ่งหนึ่งของภาชนะที่ทอด ใช้ไฟปานกลาง รอจนน้ำมันร้อนได้ที่ค่อยนำลงทอด และหมั่นกลับฝั่งเพื่อดูสีไม่ให้เข้มจนเกินไป เท่านี้คุณก็จะได้หมั่นโถทอดที่มีสีเหลืองสวยน่ารับประทาน มาเริ่มทำกันเลยค่ะใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงฟู และน้ำตาลทรายลงในอ่างผสม เปิดเครื่องนวดผสมพอเข้ากัน เติมน้ำ และเนยขาว นวดต่อจนก้อนโดเนียน นำแป้งที่ได้รีดออกเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม กว้าง 48 คูณ 38 เซนติเมตร ตัดแบ่งครึ่งตามยาวและตัดขวาง 2 นิ้ว ตัดแป้งเป็นทรงสามเหลี่ยม จากนั้นขึ้นรูปเป็นทรงครัวซองวางลงบนกระดาษ พักไว้จนขึ้นเป็น2เท่า เตรียมไว้ จากนั้นวางหมั่นโถลงในลังถึง นึ่งในน้ำเดือด ประมาณ 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุก นำออกมาพักบนตะแกรง เตรียมไว้ จากนั้นนำหมั่นโถครัวซองที่ได้ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้โดยใช้ไฟปานกลาง ทอดให้สุกทั้งสองด้าน ตักขึ้นพักไว้จนเย็นสนิท เสร็จแล้วนำไส้สังขยาใบเตยมาบีบเข้าไปในตัวหมั่นโถครัวซอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมั่นโถครัวซองสีเหลืองสวย กรอบนอกนุ่มในหวานกำลังดี ทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็ทำขนมอร่อยๆได้แล้วเลยค่ะ